สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะน้อย in France นะคะสบายดีไหมคะเพื่อนๆวันนี้น้อยมาเล่าเรื่องให้ฟังอีกแล้วนะคะเพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจสาวๆนะคะที่คิดจะเดินทางสายฝอแล้วนะคะเรื่องนี้นะคะให้แง่คิดทั้งสองด้านเลยค่ะทั้งด้านสาวที่กำลังจะเดินทางมาอยู่ในต่างประเทศและเผอิญมามีปัญหาและจะต้องมีการแก้ปัญหาแก้ไขปัญหานั้นอย่างไรมีทางออกอย่างไรของแต่ละคนก็แต่ละอย่างสำหรับน้องคนนี้ในเรื่องนี้นะคะก็มีทางออกอีกอย่างหนึ่งและส่วนมาดามนะคะที่กลัวนักกลัวหนาเลยมาใช้ชีวิตต่างประเทศแล้วเนี่ยไม่ต้องใครอะค่ะน้อยเองนี่แหละก็มันก็ต้องพึ่งสามีเป็นอันดับแรกใช่ไหมคะแล้วยิ่งมาอยู่ใหม่ๆไม่รู้ภาษา โหผัวข้าใครอย่าแตะเลยแล้วกันนะคะเพราะว่า <laughs> ไม่ใช่อะไรค่ะเพราะว่าถ้าไม่มีเขาเราก็ลำบากไงคะไม่รู้จะไปไหนเพิ่งมาอยู่ใช่ไหมภาษาอะไรก็ไม่ได้นะคะ ลองมาฟังเคสนี้ของน้อยกันค่ะเพื่อเป็นที่เตือนใจสาวๆและมาดามทั้งหลายนะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องจริงของน้อยเลยนะคะมาดามคนนั้นก็คือน้อยมาเจอกับน้องคนนี้
น้อยนี่เองเลยนะ
เนี่ยน้องที่เป็น <laughs> นางเอกของเรื่อง <laughs> ไม่ใช่สิ
น้อยสิน้อยต้องเป็น
ต้องเป็นนางเอกนะคะส่วนน้องคนนั้นนะคะต้องเขามารับบทบาทเป็นนางร้ายค่ะในเรื่องนี้น้องเป็นนางร้ายนะคะ มาดามคนนี้นะคะก็คือน้อยเนี่ยแหละนะก็ไปเจอน้องคนนี้ที่โรงเรียนสอนภาษาค่ะไปเจอกันแล้วทีนี้ด้วยความที่แบบน้องเดี๋ยวจะน้อยจะบอกเท้าความนิดนึงว่าน้องคนนี้มีลักษณะบุคลิกยังไง คือนางเป็นสาวมั่นนะคะแล้วก็นางก็พูดภาษาฝรั่งเศสดีมากๆเลยหน้าตาดีหุ่นดีมากหน้าตาดีมากเลยค่ะแบบ
เออ ด้วยความที่ว่าเลยอะนะ
โอเค น้อยนี่เพิ่งมาอยู่ใหม่ๆได้3เดือนใช่ไหมอ่ะโอเคไปเจอเพื่อนคนไทยโอ้ยดีใจจังเลยได้เจอเพื่อนคนไทยก็เข้าไปทักเขานะคะแล้วก็น้อยเป็นฝ่ายไปเข้าทักเขาก่อนนะเขาไม่ยอมเปิดตัวเขาเป็นคนไทยในห้องเรียนนะคะแล้วก็รู้ตัวเพราะที่น้อยรู้ว่าเขาเป็นคนไทยเพราะว่าเผอิญนะกำลังนั่งเรียนกันอยู่นะได้ยินคำอุทานขึ้นมาบอกว่า โอ๊ยแค่นี้ก็พูดกันไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยเอ้ยนี่มันภาษากูนี่หว่าภาษาไทยนี่หว่าแล้วก็ตามหาต้นเสียงนั้นอยู่ตรงไหนก็ไปเจอเขานะคะแต่ ก็ยังนึกอยู่ว่าอุ๊ยทำไมพูดออกมาแบบนั้นก็คือในห้องเรียนนั้นน่ะคนจีนนะคะจะส่วนใหญ่แล้วก็ เกรดระดับเรียนก็คือปูปูปาปาเริ่มระดับง่ายๆแต่นางคนนี้น้องคนนี้เขามีความเก่งแล้วมีความรู้และภาษาอีกเลเวลหนึ่งเขาก็มีความรู้สึกหงุดหงิดรำคาญนะคะ นั่นก็เป็นที่มาของน้องนะพอเพื่อนๆจะพอจะมองน้องออกนะคะแล้วก็ไปทักเขาก่อนเขาก็โอเคเขาก็ ประมาณว่า <laughs> เราก็ได้พูดคุยกันก็ดีใจแนะนำกันนะคะเขาก็แลกเบอร์มือถือกันทีนี้ความที่เขาก็บอกว่าพี่น้อยอยู่บ้านเฉยๆอยากมีงานทำไหมบอกหุ้ยดีสิดีใจเว้ยมีงานทำเนี่ย
ยิงหน่อย ทำแบบ ตรงเนี้ย
แล้วก็ได้ออกบ้านด้วยอยู่แต่ในบ้านน่าเบื่อบอกเฮ้ยงานอะไรพี่ทำได้เหรอพี่พูดภาษาไม่ได้นะเขาบอกได้ มาทำ เอางี้แล้วกันเขาก็นัดให้น้อยเนี่ยไป ที่บ้านเขาค่ะก็ได้ไปทำความรู้จักบ้านเขาซึ่งบ้านเขากับบ้านน้อยนี่ไม่ไกลกันเลยแค่เดินทางเดินเท้านี่ค่ะไปมาหาสู่กันได้ ก็ไปเจอบ้านเขานะคะเขาอยู่อพาร์ตเมนต์ค่ะแล้วก็มีลูกชาย2คนลูกชายก็ประมาณ 7-8 ขวบไล่เลี่ยกันเลยหัวปีท้ายปีนะคะหน้าตาดีเด็กลูกครึ่งผู้ชายนะคะแต่น้อยไม่เห็นสามีเขาเขาบอกว่าสามีเขาเป็นสจวตบินค่ะเขาไม่อยู่เขาก็อยู่กับลูกแล้วนี้ จังหวะที่เขาจะต้องไปทำงานเนี่ยเขาอยากหาคนดูลูกบอกโอ้ยได้เลยพี่น้อยดูได้แล้วลูกชายก็2คนเนี่ยพูดไทยได้ด้วยค่ะเขาเข้าใจภาษาไทยก็โอเคนะที่รับปากเลยนะด้วยความดีใจได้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 พี่ดูได้เนาะแล้วเขาก็บอกโอเคแล้ววันไหนเดี๋ยวหนูจะนัดไปนะคะอะไรประมาณนี้เอาก็โอเคแล้วก็ได้ก็แยกย้ายกลับมาอยู่กลับมาบ้านนะคะแล้วก็รอแล้วรอเล่าก็ไม่เห็นอุตส่าห์ดีใจไปเล่าให้แฟนฟังว่าเนี่ยฉันจะได้งานทำแล้วมีคนไทยหางานให้ไปดูแลลูกเขาเพื่อแฟนก็บอกโหดีสิงานแบบนี้หายากนะอะไรอย่างเงี้ยเธอโชคดีมากๆเลยเขาบอกพี่น้อยโชคดีมากๆเลยก็โอเค พออยู่มาวันหนึ่งฮะเขาก็โทรศัพท์มาหาพี่น้อยก็บอกว่าเออพี่น้อยหนูอยากจะเอาลูกไปฝากหน่อยหนูมีธุระด่วนเลยไม่ได้ไปทำงานหรอกเขาไม่รู้ว่าเขามีธุระไหนเพราะพี่ก็ว่าเออก็ได้นี่ไม่เห็นเป็นไรเลยเขาก็เอาลูกชายของเขานะคะมาหาน้อยที่บ้าน2คนนะคะ ด้วยความที่แฟนน้อยอ่ะเขาก็รู้สึกว่าดูแล รักเด็กคนสองคนนี้ก็เขาพูดภาษาฝรั่งเศสกันเนี่ยแล้วเขาก็ enjoy กันมากเลยสนุกสนานเพราะว่าน้อยกับแฟนเนี่ยไม่มีลูกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ หานู่นหานี่มาเล่นดูแลรู้สึกก็เข้าหูเข้าขาและเข้าขากันดีก็ดูแลเด็กก็แฟนน้อยก็มีความ happy มากพอตกเย็นแม่เขาก็จะมารับใช่ไหมคะเผอิญแฟนน้อยจะเป็นคนชอบดื่ม บ้านเนี้ยก็บ้านน้อยอะค่ะจะดื่มอย่างที่น้อยบอกแฟนน้อยดื่มเหล้านะคะถ้าใครเคยติดตามนะตั้งแต่แรกน้อยจะมีปัญหากับแฟนเรื่องดื่มมากๆนะคะ แล้วทีนี้นะน้องคนเนี้ยเขาก็ นักดื่มเหมือนกันนะก็เพิ่งไม่รู้เหมือนกันนะเขาก็เลยดิ้งกันอะชนแก้วกันคุยกันสองคนนะคะตอนวันนั้นวันแรกนะ แต่ไอ้ความที่น้อยรู้สึกว่า เฮ้ยมันสนิทสนมมากเกินไปเปล่าว่านี่ครั้งแรกเลยนะแบบคือนางแบบ friendly มากเปิดใจมากแล้วแบบเป็นกันเองเฮ้ยมันเหมือนทำแบบว่าบ้านนี้เป็นบ้านของนางอะ เราก็เออหรือว่าเป็นนิสัยของเขาวะเราก็คิดบวกไปก่อน คิดทางดีไปก่อนแต่รู้ไหมไอ้ sense ผู้หญิงอะมันบอกอะไอ้พฤติกรรมแบบนี้มันเหมือนแบบเฮ้ยมึงมาอ่อยผัวกูหรือเปล่าวะอะไรประมาณนี้แต่ว่าเราต้องมีเชิงค่ะเพื่อนๆเราต้องมีเชิงตอนนั้นเราสติต้องมาเพื่อนๆขาต้องมีสติ เราเนี่ยอายุมากพี่น้อยตอนนั้นประมาณ40เราก็อายุเยอะแล้วอะเราก็มีประสบการณ์ทางด้านนี้อยู่ด้วยความเป็นผู้ใหญ่ความมีประสบการณ์เหนือกว่าเราก็เฉยเฮ้ย อาการของเขานะคะพี่น้อยจะบอกว่า ก็เขาเรียกอะไรแมะมะภาษาแมะถ้าใครไม่รู้ภาษาแมะก็แบบแต่คืออ่อยอะนะแล้วเราก็รู้สึกว่าแล้วเขาก็พูดภาษาฝรั่งเศสอะซึ่งพี่น้อยไม่รู้เรื่องเลยเราเหมือนเราเป็นคนที่สามเขาคุยกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งหัวเราะเฮ้ยถูกคอกันดีกว่าคู่นี้เราก็เลยรู้สึกว่าเป็นส่วนเกินในตรงนั้นนะทีนี้เขาก็กินเหล้าดื่มเหล้าด้วยกันคุยกันด้วยกันจนดึก นี่ครั้งแรกนะเนี่ย จนดึกแล้วทีนี้ เขาก็จะกลับบ้านนะคะจะกลับบ้านทีนี้แฟนเนี่ยบอกว่าเขาก็ดื่มแล้วซึ่งกฎหมายที่เนี่ยคือถ้าดื่มเหล้าแล้วเนี่ยนะห้ามขับรถใช่ไหมคะแฟนก็เลยบอกว่านอนที่นี่แล้วกันเขาก็เลยนอน ที่บ้านน้อยทั้งแม่ทั้งลูกกันนะคะนั่นเป็นครั้งแรกนะคะแล้วทีนี้มันไม่ได้จบแค่ครั้งแรกมันก็จะมีวันหลังต่อมาเรื่อยๆ2ครั้ง3ครั้งเพื่อนๆค่ะมันเริ่มแบบเฮ้ยมันถี่ไปไหมเนี่ยไหนว่าจะให้เราไปทำงานดูลูกให้แกวะทำไมไงแกเอาลูกมาฝากที่บ้านแล้วก็เย็นมารับแล้วก็มาดิ้งดื่มกับแฟนฉันจนมืดจนค่ำอย่างนี้แล้วแบบมันบ่อยมากแล้วนะเราก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีงามเท่าไหร่ละมั้งอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ปลื้มด้วย ด้วยความที่นางอ่ะจริตนางเยอะบอกเลยว่าจริตน้องคนนี้เยอะมากแล้วเขาแบบแล้วเขาก็ เอาแหวนในมือเขาอะมาชูให้พี่น้อยดูไว้เขาบอกว่าเนี่ยแฟนพี่น้อยก็ชอบหนูมากเลยนะ <gasps> คือเพื่อนๆจะกล้าพูดไหมคะแบบเนี่ยคือแฟนพี่น้อยเนี่ยเขาชอบหนูมากเลยเขาให้แหวนหนูวงหนึ่งพี่น้อยมาดูสิ แล้วก็เขาก็เอามาให้นะดูจริงแล้วแหวนวงนั้นนะใส่นิ้วนางค่ะ ใส่นิ้วนางแล้วก็เป็นรูปหัวใจบอกพี่น้อยดูสิความหมายของรูปหัวใจเนี่ยมันคืออะไร ตายเหมือนในหนังมากค่ะเพื่อนๆแล้วแบบเฮ้ยโอ้ยตอนนั้นน่ะใจเต้นแบบไม่เป็นระบบแล้วอะ ใจสั่นมากๆเลยก็เอาอีกอะเรียกสติมาถ้าน้อยจะโวยวายตอนนั้นเพื่อนๆค่ะดูฟังไว้นะคะ เชิงของมาดามค่ะ ถ้าน้องจะพูดตอนนั้นหรือจะ โป๊ะแตกตอนนั้นเนี่ยมันน้อยดูว่า เราเป็นฝ่ายรองแล้วแหละเพราะว่าแฟนเราปลื้มเขามากเพราะว่ากำลังดื่มกันไงเขามีคอเหล้าเขาดื่มกันคนเหล้ากับเหล้านี่เขาคุยกันรู้เรื่องนะแล้วเขาก็พูดภาษากันเราก็ไม่รู้ว่าไอ้น้องคนนี้มันไปใส่ไฟ วางระเบิดอะไรเราไว้ก็ไม่รู้ใช่ไหมถ้าลักษณะแบบเนี้ย เราก็เลยเฮ้ยเฉยก่อนจนกระทั่งวันนั้นน้องเขากลับไปก็เลยเราก็มาเคลียร์กับแฟนพี่น้อยมาเคลียร์กับแฟนสามีนะคะก็ได้สามีก็บอกว่าเฮ้ยเขา จริงๆแฟนน้อยเป็นคนขายแหวนเพชรนะคะแหวนเพชรประมาณแบบนี้ค่ะ แล้ววันนั้นน่ะนางคนนี้เขาขอดูแหวนเขาอยากจะได้แหวนแล้วเขาก็จะซื้อวงนั้นแฮะ เพื่อนๆลองดูเรื่องราวที่น้องเล่ากับแฟนน้อยเล่านี่มันก็ต่างกันแล้วนะน้อยก็เลยเคลียร์กับแฟนว่าเฮ้ยแล้วเธอคิดยังไงกับผู้หญิงคนนี้แฟนน้อยก็บอกว่า เขาไม่ได้คิดอะไรน้อยก็ได้ถามว่าแฟนเราอ่ะไม่เล่นด้วย นางอ่ะใส่นางอ่ะเหมือนแบบมาดราม่าเล่นบทเป็น เขาเรียกนางเอกไหมไม่ใช่สิน้อยพี่น้อยต้องเป็นนางเอกใช่ไหมพี่น้อยเป็นนางเอกใช่ไหมไอ้นางน้องคนนั้นเป็นนางร้ายใช่ไหมเรื่องอ่ะ เราก็เอ้ยโอเคแฟนเราไม่เล่นด้วยก็โอเค แต่นางก็ไม่เลิกค่ะมีจนกระทั่งวันหนึ่งค่ะเพื่อนๆกันมาอ่อยแล้วนางน้อยจะบอกว่านางเนี่ย จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะเรื่องทั้งหลายมันได้โป๊ะแตกขึ้นมานะคะวันนั้นเป็นวันเกิดแฟนของน้อยค่ะวันเกิดสามีน้อยนี่แหละทีนี้วันเกิดเนี่ยก็จะมีการเชิญญาติเชิญครอบครัวเชิญเพื่อนเยอะมากแฟนน้อยจะชอบสังสรรค์น่ะเพื่อนเขาก็เยอะเพื่อนดื่มอ่ะเยอะถึงงานวันเกิดใช่ไหมนางก็มาค่ะ ทีนี้ด้วยความที่ว่าน้อยเนี่ยรู้แล้วว่านางมาวันเกิดน้อยก็ทำไงคะน้อยหาพวกค่ะหาพวกเข้าข้างเราคือคนที่มานี่ก็เป็นญาติของแฟนเราเนี่ยแหละเราก็เลยบอกว่าผู้หญิงคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้แบบนี้นะทำกับสามีเราน้อยอย่างนี้อย่างนี้คือพูดรู้มั่งไม่รู้มั่งก็ไม่รู้เขาก็บอกอ๋อเหรอแล้วเขาก็พอมาในงานเนี่ยทุกคนก็ต้องจับตามองว่าช่วยจับตามองแล้วน้อยบอกว่าน้อยคุยกับแฟนไว้ว่าโอเคถ้าเขามางานคืนนี้นะคุณต้องไม่ทำอะไรเกินเลยหรือว่ามากไปกว่านี้ฉันไม่ชอบอะไรประมาณนี้ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีอะไรกับเขา ก็ขอร้องนะบอกขอร้องนะอย่าให้ฉันอายทุกคนก็ให้ความร่วมมือน้อยอะโอเคก็แฟนนั้นก็ดีวันนั้นแฟนนั้นไม่ยอมดื่มเหล้าเลยดูแลแขกเป็นเจ้าภาพที่ดีดูแลแขกบริการแขกนางคนนี้มาเพื่อนขาโอ้โห นะ น้อยไม่คิดว่าเขาจะเปรี้ยวได้ขนาดเนี้ยแบบโอ้โหเปรี้ยวมากคือแบบเดินเข้ามาในงานอะทุกคนจะต้องมองแม้แต่เมียฝรั่งอะกลัวขนาดว่าไม่ให้มานั่งใกล้สามี เขาอะญาติพี่น้องก็แบบโหนางนี่แบบจริตจักร้านออกมาแล้วแบบทำบ้านน้อยเหมือนบ้านเขาเองอะเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟเหล้าใครอะไรแล้วก็พูดคุย เจาะแจะคนนู้นคนนี้นะคะ น้อยจะบอกว่าตอนนั้นแฟนน้อยอยู่ในกำมือ <laughs> อยู่ในความดูแลของน้อยแล้วแฟนน้อยก็รู้สึกแล้วว่าน้อยไม่พอใจนะคะแล้วน้อยก็ได้เคลียร์ก่อนหน้านั้นแล้วใช่ไหมนางก็เลยรู้สึกเคว้งค่ะทุกคนไม่เห็นด้วยแล้วก็รู้สึกทุกคนก็ระวังสามีกระทั่งค่ะเพื่อนค่ะจนกระทั่งนะคะก็ใกล้ๆดึกแล้วนะคะก็เพื่อนก็ค่อยทยอยเพื่อนของแฟนน้อยนะคะก็ทยอยกันมาทีละคนสองคนบางคนก็มีเมียมานะคะเผอิญมีคนหนึ่งค่ะที่เป็นโสด
จนกระทั่งตัวเอง
โอ้โห ตอนนั้นต้องขอขอบคุณผู้ชายคนนั้นมากๆ เผอิญว่าเป็นคนโสดแฟนน้อยก็แนะนำให้โอ้โหแค่นั้นแหละค่ะนางไม่สนใจกันเลยค่ะ นางแมะไปแมะ <laughs> นางไปแมะ กับผู้ชายคนนั้นนะคะเป็นเพื่อนของน้อยแล้วก็เป็นโสดก็อายุก็ประมาณไล่เลี่ยกับนางมั้งค่ะ แล้วรู้สึกคืนนั้นก็ดำเนินไปด้วยดีทุกคนก็แบบฮ่าสบายเห็นด้วยที่นางคนนี้น้องคนนี้ไปแมะกับ
ก็เห็น
คนโสดคนนั้นนะคะเพราะว่าเขาเป็นโสดอ่ะมันไม่เหมาะไหมที่จะมา มีกิริยาแบบนั้นกับคนที่เขามีเมียแล้วอ่ะอย่างเช่นแฟนของพี่น้อยแล้วก็แฟนของญาติๆเนี้ยซึ่งไม่มีใครเป็นโสดน่ะ ก็โอเคก็ผ่านงานผ่านไปได้ดีทุกคนก็ happy ending โอ้โล่งใจแฟนน้อยก็บริการเพื่อนฝูงดีเพราะแฟนน้อยไม่ดื่มวันนั้นดีมากเป็นเจ้าภาพใช่ไหมสักพักหนึ่งสองคนนั้นเขาก็หาย สองคนนั้นน่ะเขาก็หายไปในความมืดอ่ะคือบ้านน้อยเนี่ยมันก็จะมีบริเวณเยอะเพราะว่าเรากินกันกลางสนามใช่ไหมบริเวณมืดคือทุกคนก็รู้แหละน้อยว่านะคนฝรั่งแหละเขาก็ต้องรู้แหละว่าประเพณีอย่างเงี้ยแล้วก็หายไปนานๆเนี่ยก็กลับมามันคืออะไรนะคะวันนั้นรู้สึกว่าจะกินจนถึงตีห้า
เพื่อนตี
ก็เป็นอันว่า
5
เช้าวันรุ่งขึ้นมาก็ได้ข่าวว่าโอเคกันแล้วนะคะแล้วเพื่อนคนนี้ก็เป็นเพื่อนผู้ชายคนนี้ก็เป็นเพื่อนสนิทกับแฟนแล้วก็ไม่ยากที่จะมารู้ข่าวก็โอเคทุกคนก็โอเคยินดีด้วยเพราะว่าผู้ชายคนนั้นก็โสดใช่ไหมแล้วก็
ว่าน้อยสองคนนั้น
น้อยก็ ดีแล้วที่เขารู้จักกันนอกเนี่ยสำหรับมาดามอย่างพี่น้อยเนี่ยก็ต้องมีข้อควรระวังนะคะจะคบใครยิ่งผู้หญิงคนไทยด้วยกันนี่แหละค่ะผู้หญิงคนไทยนี่แหละค่ะตัวดีเลยที่แบบว่าแกล้งทำตีเนียนเข้าบ้านแล้วก็แบบพอมาเห็นสามีเราดีกว่าหรือแบบ
ที่มาอยู่เมืองกัน
เขาก็คงคิดว่าแฟนของน้อยรวยอะแหละดีกว่าเขาก็มานะคะมาตีสนิทหรือแบบแรกๆว่าจะก็คือง่ายๆก็คือจะมาแย่งผัวเรานั่นแหละอะไรประมาณนี้ถ้ามันเป็นไปได้นะ ถ้าผัวเรามันออด้วยก็โอเคเลยอะก็โอเค เข้าทางเขานั่นแหละอีกมองอีกมุมหนึ่งมุมกลับคือมองของในด้านของน้องคนนี้นะคะ
และนะคะ
เขามาอยู่เมืองนอกเนี่ยเขามีปัญหาค่ะเขากำลังจะหย่ากับเขากำลังจะเลิกกับสามีน้อยไม่รู้ว่าเขาแต่ง
ถามอะไรกันหรือเปล่า
เขาก็เลยเคว้งคว้างแล้วงานก็ไม่มีงานทำแล้วก็ต้องมีลูกอีก2คนนะคิดว่าเขาก็ต้องหาที่พึ่งหาผู้ชายหรือหาที่พึ่งอย่างเงี้ยค่ะนั่นก็วิธีการแก้ของเขาว่ามันไปเดือดร้อนกับ คนอื่นเขาอะคือถ้าน้องคนนั้นไปหางานทำแล้วก็เอาเลี้ยงตัวเองให้ได้หรือสักวันหนึ่งถ้าเขาอัปเกรดตัวเองขึ้นดูดีขึ้นนะคะมีงานทำมีหน้าที่การงานทำเขาก็ต้องน่าจะไปเจอผู้ชายใหม่ๆได้ดีแต่เขากลับมา ตอแยกับผัวชาวบ้านผัวคนไทยด้วยกันเนี่ยคือทางออกของน้องนะคะพี่น้อยอ่ะ
นั่นค่ะ
ก็อยากจะเตือนสาวๆนะคะเวลามีปัญหาโอเคทุกคนมาแล้วเนี่ยมาเจอปัญหาก็ต้องมีทางออกมีแกนแก้ปัญหาของใครก็ การแก้ปัญหาไม่เหมือนกันส่วนน้องคนนี้มาแก้ปัญหาโดยการที่จะเกาะผู้ชายแต่ว่าผู้ชายที่จะเกาะมันเป็น ไปยุ่งไปเกี่ยวกับผัวเขาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีใช่ไหมคะก็โอเคสรุปเป็นว่าน้องคนนั้นนะคะ ที่นายรู้มาเขาก็ย้ายไปอยู่ บ้านของเพื่อนของผู้ชายคนนั้นแล้วกันอะที่เขาเจอกันในงานนะคะเขาก็ย้ายไปอยู่ด้วยกัน แต่เรื่องมันพีคอยู่นั้นค่ะผู้ชายคนนั้นนะคะเป็นเกย์ค่ะเพื่อนๆแล้วก็บอกอ้าว
ผู้ชายเพื่อน
แล้วยังไงล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะ คือเพื่อนทุกคนบอกว่าเธอไม่ต้องไปห่วงเขาหรอก คือเขาบอกว่าน้อยไม่ต้องไปห่วงเขาผู้ชายเกย์คนนั้นนะปรับพฤติกรรม
ไม่รู้ว่าหรอก
มารับน้องคนนั้นได้หรือว่าน้องคนนั้นปรับพฤติกรรมไปรับเกย์ได้เพราะว่าเขาขาแบบเขาดูเขาคุยกันแบบไปกันได้เขาชอบดื่มชอบเที่ยวชอบอะไรอย่างเงี้ยความชอบเหมือนกันหรืออาจจะอยู่เป็นเพื่อนหรืออะไรไม่รู้แหละเขาไปอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ นี่คือการแก้ปัญหาของน้องเขาหรือว่า ทางออกของน้องเขานะคะต่างคนก็ไม่เหมือนกันนะคะพี่น้อยก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะสำหรับมาดามนะคะ <laughs> ตัวน้อยเองมาดามนะคะ แต่ก็ต้องระวังตัวนะคะจะคบใครก็ต้องดูด้วยนะคะ พวกมาอ่อยผัวถึงบ้านเลยนะโชคดีที่แฟนน้อยไม่เล่นด้วยส่วนสาวๆที่มาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกโอเคพอเจอปัญหาปุ๊บก็มีวิธีทางแก้ที่มันดีกว่าหรือเพื่อนๆคิดว่าไงคะควรที่จะมีทางออกที่ดีกว่าแทนที่จะไปยุ่งกับผัวชาวบ้านคิดว่า ไปหวังพึ่งเขาอะนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ได้แง่คิดทั้งสองด้านเลยทั้งมาดามแล้วก็ทั้งน้องสาวคนนั้นนะคะเพื่อ ก็คิดว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะอยากจะแชร์ความคิดเห็นมีคอมเมนต์ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้สาวๆที่กำลังจะเดินทางสายฝอนะคะเป็นบทเรียน ได้บุญด้วยค่ะนะคะวันนี้ก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ